การทำใจให้หยุดให้นิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นั้น เป็นหัวใจของการเกิดมาสร้างบารมี ในแต่ละภพแต่ละชาติ ซึ่งการสร้างบารมีของมวลมนุษยชาติทั้งหลาย จุดมุ่งหมายสูงสุด ก็เพื่อให้ได้เข้าถึงดินแดนอันเป็นบรมสุข หรืออาณาจักรแห่งพระผู้เป็นเจ้าภายในตัว ซึ่ง สามารถเข้าถึงได้ โดยการเจริญสมาธิภาวนา ทำใจหยุดใจนิ่ง แล้วก็หยุดในหยุดเรื่อยไป จนถึงที่สุดแห่งธรรม นี่คือจุดหมายปลายทาง ของเหล่านักสร้างบารมีทั้งหลาย แต่กว่าเราจะเข้าถึงตรงนี้ได้ ก็ต้องอาศัยกำลังบุญบารมี ที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ อาศัยความเพียรอย่างกลั่นกล้า มีขันติธรรมอยู่ภายใน และหมั่นประพฤติ ปฏิบัติธรรมโดยไม่ขาดเลย แม้แต่เพียงวันเดียว แล้วสักวันหนึ่งเราก็จะสมปรารถนา ในการเข้าถึงพระธรรมกาย ภายในตัวกันนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏอยู่ใน สุสีมชาดกว่า เราครุ่นคิดถึง คุณและโทษของรูปนั้นอยู่ จึงนอนคนเดียว เราพิจารณาเห็นโทษของรูปแล้ว จึงไม่ยินดีในเรือน เวลานี้เป็นเวลาแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ ความยินดีของผู้อยู่ครองเรือนนี่แหละ เป็นเหมือนเชือก ที่คอยเหนี่ยวรั้งไว้ ทีละชนตัดเชือกนี้ได้แล้ว ไม่อะไรใยดี จึงละกามสุขแล้วหลีกหนีไปได้ หากเราพิจารณาดูให้ถ่องแท้แล้ว เราจะพบว่า รูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ เป็นของไม่เที่ยง เป็นกองทุกข์ขนาดใหญ่ รูปสวยๆงามๆอาจทำให้มนุษย์ต้องดิ้นรน เร่าร้อนเหน็ดเหนื่อย ทุกข์ยากลำบากนานาประการ เพราะเบญจกามคุณนั้น อาศัย รูปเสียง กลิ่นรสสัมผัส เป็นเครื่องหน่วงเหนี่ยว ก่อให้เกิดทุกขเวทนามากมาย แก่ผู้ที่ไม่ได้กำหนดรู้โทษของมัน เหมือนปลาที่ไปติดเบ็ด เพราะเห็นแก่เหยื่อเล็กน้อย ที่ติดอยู่กับตะขอเบ็ด เมื่อติดเบ็ดแล้ว ก็มีความทุกข์ทรมานเกิดขึ้น ในที่สุดก็ต้องเสียชีวิตลง ในเรื่องนี้ เราต้องใช้ปัญญาเป็นหลัก ใช้สติและโยนิโสมนสิการ พิจารณาให้แยบคายละเอียดถี่ถ้วน และอาศัยความไม่ประมาท เป็นทางดำเนินไป ชีวิตจึงจะไม่ตกต่ำ เมื่อยังต้องเกี่ยวข้องอยู่ด้วยกามคุณ ก็เกี่ยวข้องโดย ประการที่จะมีทุกข์น้อยที่สุด เพราะเรายังต้องสร้างบารมี อยู่บนโลกมนุษย์ ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องข้องเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ แต่ก็ต้องสำรวมระวังให้ดี สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ได้มีภิกษุบวชใหม่จำนวนมาก เมื่อนุ่งสบงครองจีวร เรียบร้อยแล้ว ก็ถือบาตรเข้าไปในมณฑลสาวัตถี เนื่องจากเห็นว่ายังเช้าอยู่ จึงพากันไปยังอาราม ของพวกปริพาชก ตรงนี้แสดงให้เห็นว่า ภิกษุในพุทธศาสนา ไม่ได้ปฏิเสธ หรือรังเกียจนักบวชต่างศาสนา ตรงกันข้าม กลับมีสัมพันธไมตรี ที่ดีงามต่อทุกศาสนา ดังนั้นเมื่อมีโอกาส ภิกษุสงฆ์จึงมัก ไปสนทนาเพื่อแลกเปลี่ยน ทัศนคติกันอยู่เป็นประจำ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ก็ทรงเคยโปรดปริพาชกมาแล้วมากมาย ในวันนั้น พวกปริพาชก ได้สนทนากับพวกพระภิกษุว่า ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย พระสมณโคดม บัญญัติข้อควรกำหนดรู้กามได้ แม้พวกเราก็บัญญัติ ข้อควรกำหนดรู้กามได้ พระสมณโคดมบัญญัติ ก็ควรกำหนด รู้รูปและเวทนาได้ แม้พวกเราก็บัญญัติ ข้อควรกำหนด รู้รูปและเวทนาได้เหมือนกัน ในเรื่องนี้ อะไรเล่าเป็นข้อวิเศษ เป็นผลที่มุ่งหมาย หรือก็ทำให้ต่างกันระหว่างพระสมณะโคดมกับพวกเรา เช่นการแสดงธรรม กับการแสดงธรรม อนุสาสนีกับอนุสาสนี เนื่องจากภิกษุเหล่านั้น ยังเป็นผู้ใหม่ต่อพระธรรมวินัย จึงไม่อาจที่จะโต้ตอบ กับปริพาชกเหล่านั้นได้ แต่จะคิดว่าจะไปฟังคำตอบนี้ ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อเห็นว่าถึงเวลาบิณฑบาตแล้ว ก็ออกไปปฏิบัติสมณกิจต่อ เมื่อได้เวลาควร ก็นำเรื่องที่พวกตนได้สนทนา ไปกราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพึงกล่าวว่า อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นการถ่ายถอนกาม ถ่ายถอนรูปและเวทนาทั้งหลาย พวกปริพาชก ถูกพวกเธอถามอย่างนี้ เขาจักไม่พอใจเลย และจะต้องคับแค้นอย่างยิ่ง เพราะนั่นไม่ใช่วิสัย ที่พวกเขาจะตอบได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในโลกนี้ไม่มีสมณะ หรือพราหมณ์พวกใดตอบคำถามนี้ได้ เว้นไว้แต่ตถาคต หรือสาวกของตถาคต หรือมิฉะนั้นก็ฟังจากผู้รู้เหล่านี้ จากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงตอบคำถามเหล่านี้ไปตามลำดับ เรามารับฟังสารธรรมกันเลยนะจ๊ะ กามทั้งหลายหมายถึง เบญจกามคุณ ได้แก่รูปเสียง กลิ่นรสและสัมผัส ที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ กามเหล่านี้เป็นเหตุให้เกิดสุขและโสมนัสได้ จึงเรียกว่ามีคุณ แต่คุณของกามนั้น เล็กน้อยเหลือเกิน กามเหล่านี้เป็นเหตุให้ทำงาน ผู้ทำงานต้องได้รับทุกข์นานาชนิด เช่นทุกข์จากการตรากตรำทำงานหนัก ทุกข์จากความหนาวร้อนลมแดด จากการถูกรบกวนจากสัตว์ร้าย ทุกข์จากความหิวกระหาย ความทุกข์เหล่านี้ ล้วนเกิดมาจากกามเป็นเหตุทั้งสิ้น ผู้ทำงาน แต่ไม่ได้รับผล หรือค่าตอบแทนก็เป็นทุกข์ แม้ได้รับผลผลิตแล้ว ก็ต้องเป็นทุกข์ในการดูแล ไม่ให้ถูกภัยต่างๆมีอัคคีภัยโจรภัยเป็นต้นเบียดเบียน นอกจากนี้กามทั้งหลาย ยังเป็นเหตุให้เกิดโทษต่างๆเช่น เป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันในวงการต่างๆเช่น พระราชา ทรงทะเลาะกับพระราชา คหบดี ทะเลาะกับคหบดี คนในครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นเหตุให้ประหัตประหารฆ่าฟันกัน กามทั้งหลาย เป็นเหตุให้มีการทำทุจริต ทางกายทางวาจาและทางใจ ซึ่งเป็นเหตุให้ไปบังเกิดในทุกขติภูมิ การกำจัดฉันทราคะ คือ ละขาดจากความกำหนัดยินดี ในกามทั้งหลาย ที่ว่าการสลัดออกจากกาม ความงดงามความเปล่งปลั่ง แห่งรูปทั้งหลาย เป็นคุณของรูป ดังเช่นเมื่ออยู่ในวัยหนุ่มสาว ย่อมมีรูปงามเปล่งปลั่ง ดึงดูดตา ดึงดูดใจของผู้ที่ได้พบเห็น แต่ต่อมาเมื่อความแก่ชราครอบงำ อายุ80 ปีหรือ100 ปี ก็กลายเป็นคนแก่ชรา มีซี่โครงคด ร่างกายขดงอ ถือไม้เท้าเดินงกงกเงินเงิน ฟันหลุด ผมงอก หนังเหี่ยวตกกระ จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอย ประคองตัวเองก็แทบไม่ไหว นี่คือโทษของรูป บางคราวเมื่อเจ็บป่วยหนัก นอนจมอุจจาระปัสสาวะ ต้องให้คนอื่นคอยพยุงอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อถึงคราวตาย รูปที่เคยสวยงามนี้ก็กลายเป็นซากศพ ส่งกลิ่นเหม็นเน่า รบกวนคนรอบข้าง ตอนนั้นแหละจะพิจารณาเห็นโทษของรูปได้อย่างชัดเจนยิ่งนัก ว่าไม่น่าดู ไม่น่าชม และน่าอึดอัดใจเพียงไร นี่คือโทษของรูป ที่ถามว่าอะไรเป็นคุณของเวทนานั้น เมื่อใดที่จิตสงบ ปราศจากความตรึกเรื่องกาม หรือเรื่องอกุศลต่างๆ เมื่อนั้นย่อมไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น เวลานั้นบุคคลย่อมเสวยเวทนาซึ่งไม่มีความเบียดเบียน เพราะใจติดอยู่ในสุขเวทนา ที่เกิดจากปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌานและจตุตถฌาน นี่ก็เป็นคุณของเวทนา หรือกล่าวย่อๆคือ คุณของเวทนา มีความไม่เบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง ดังพุทธพจน์ที่ว่า อัพยาปชังสุขังโลเก ความไม่เบียดเบียนเป็นสุขในโลก ส่วนโทษของเวทนานั้น เนื่องจากเวทนาเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เมื่อเวทนาเป็นสุขหายไป ทุกขเวทนาก็เข้ามาแทนที่ ดังนั้นการจะถ่ายถอนทั้งรูป และเวทนาให้ได้นั้น ต้องกำจัดฉันทราคะ ในรูป และเวทนาเหล่านั้นให้ได้ ส่วนวิธีการก็ต้องปฏิบัติตามหลักอริยสัจสี่ และอริยมรรคมีองค์8ซึ่งประมวลรวมลง ในความบริสุทธิ์กายวาจาใจ หรือพูดง่ายๆก็คือ ทำสมาธิรักษาใจให้หยุดให้นิ่งนั่นแหละ ยิ่งใจหยุด ก็ยิ่งบริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆเราจะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของรูป หรือกายต่างๆตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์ กายรูปพรหม กายอรูปพรหม และเมื่อเข้าถึงกายธรรมเมื่อไหร่ ก็จะรู้ว่าธรรมขันธ์เที่ยง แต่เบญจขันธ์นั้นมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และก็เป็นอนัตตา เวทนาของแต่ละกายก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน ส่วนธรรมกายนั้นเป็นธาตุล้วนๆธรรมล้วนๆที่ไม่มีทุกข์เจือปน แม้เวทนาก็เป็นสุขล้วนๆเช่นกัน ดังนั้น ไอ้ลูกทุกๆคน มันฝึกฝนใจให้หยุด นิ่งเรื่อยไป จนกว่าเราจะเข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่งเป็นธรรมขันธ์ ใจของเราก็จะได้เป็นอิสระ จากกิเลสอาสวะ และจะมองเห็นโทษของกาม รูปและเวทนาได้ด้วยตัวเองกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์